สวัสดีครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ประธานบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับวันนี้อยากจะมาคุยกับท่าน เกี่ยวกับเรื่องประกันวินาศภัยนะโดยเฉพาะบัตรนายหน้ากับบัตรตัวแทนนะ ประชาชนยังแยกไม่ออกเลยว่าบัตรนายหน้าคืออะไรบัตรตัวแทนคืออะไรบัตรตัวแทนคือบัตรที่ต้องสังกัดบริษัทประกันภัย อย่างเช่นบริษัทกนะก็จะให้คุณส่งงานบริษัทกคุณต้องสอบผ่านบัตรตัวแทนของบริษัทนั้นๆแต่ก็มีข้อดีก็คือส่งเจ้านั้นเจ้าเดียว นะแต่ไม่สามารถส่งที่อื่นได้ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยประชาชนโดยเฉพาะคนที่ยึดอาชีพนี้ก็จะสอบเป็นบัตรนายหน้ามากกว่าเพราะบัตรนายหน้านะไม่ใช่เป็นการขายประกันละเป็นการชี้ช่องเรามีหลายๆช่องให้ชี้เพราะฉะนั้นการสอบบัตรนายหน้าได้ปุ๊บเนี่ยประเทศไทยมีบริษัทประกันภัย เจ็ดสิบห้าบริษัทคุณขายได้ทุกบริษัทเลยแต่ละบริษัทประกันภัยก็มีจุดอ่อนบางบริษัทก็อาจจะรับรถหกล้ออีกบริษัทอาจจะไม่รับรถสิบล้ออีกบริษัทหนึ่งอาจจะรับรถเก๋งเพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าสามารถจะทำให้คุณซื้อกับบริษัทไหนก็ได้บริษัทนี้ขายสิบล้อคุณก็ซื้อบริษัทนั้นออกมานั่นคือเป็นผู้ชี้ช่องนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะการที่จะมีบัตรตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ยนะ รัฐบาล กำหนดให้เป็นอาชีพที่สงวนสำหรับคนไทย นะคนต่างชาติทำไม่ได้แล้วต้องบรรลุนิติภาวะ นะ เพราะฉะนั้นการที่มีบัตรตัวแทนก็ต้องสังกัดบริษัทแต่การที่มีบัตรนายหน้าเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับคุณไปสอบเองก็ได้แต่ข้อสอบจะยากขึ้นนะเพราะฉะนั้นศรีกรุงโบรกเกอร์ก็จะจัดแผนกอบรมนะความรู้เรื่องประกันวินาศภัยให้คุณสามารถไปสอบ กับคปภนะนะพอสอบได้บัตรปุ๊บเนี่ยคุณสามารถส่งงานศรีกรุงหรือส่งงานที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นบัตรนายหน้า มีประโยชน์อย่างมากเลยประชาชนที่ซื้อประกันภัยนะ เราไม่ได้ตรวจสอบว่าคนที่จะมาชี้ช่องเราเนี่ยมีบัตรนายหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้ช่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ไม่มีบัตรนายหน้ามาชี้ช่องเนี่ยนะ มีโทษนะครับจำคุกไม่เกินห้าปีนะ โทษหนักนะครับนะ แล้วปรับไม่เกิน สองแสน บาทเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะซื้อประกันภัยเนี่ยนะโปรดตรวจสอบหนึ่งคือบัตรนายหน้านะ แล้วก็สองนะตรวจสอบใบมอบอำนาจในการรับเบี้ยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะ วิวัฒนาการเนี่ยค่อนข้างดีมากเทคโนโลยีจากธนาคารเนี่ยนะคุณสามารถจะโอนเงินเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับประชาชนทุกคนว่าเวลาจะซื้อประกันภัยอย่าจ่ายเป็นเงินสดให้กับตัวแทนหรือนายหน้าขอจ่ายเป็นนะ โอนเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยนั้นๆเลยเช่นคุณซื้อกับบริษัทกคุณก็ขอเลขบัญชีบริษัทกแล้วโอนเข้าไปแล้วถือใบสลิปไว้ นั่นคือหลักฐานในการโอนเงินเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งที่ นายหน้าเราเรียกว่านายหน้าเถื่อนเนี่ยที่ไม่มีบัตรนายหน้าเนี่ยก็อาจจะไม่ไปหลอกลวงประชาชนบอกว่าซื้อเพศหนึ่งเบี้ยถูกกว่าเบี้ยหมื่นหนึ่ง ประชาชนก็หลงเชื่อซื้อไป เบี้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ย ไม่ได้เยอะหรอก แต่ถ้าเกิดชนคนนึงอ่ะการคุ้มครองเป็นล้านตรงนี้สิไม่มีการคุ้มครองมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเพราะฉะนั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สุดยอดอะนะ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะมีคนเข้ามาศึกษาอาชีพนี้แล้วก็ทำเป็นธุรกิจที่มั่นคงในหน้าประกันวินาศภัยเนี่ย เป็นธุรกิจ ที่ เยี่ยมยอดเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุน ไม่มีหนี้ศูนย์ ไม่ต้องสต็อกสินค้า กฎหมายบังคับพรบ บังคับอยู่แล้ว แล้วคุณก็ได้นะนะค่าบำเหน็จบำนาญหรือเราเรียกค่าคอมมิชชั่นนั่นแหละ ได้ตลอดไปเลย คุณขายปีนี้ ปีหน้าลูกค้าต่ออายุ นะค่าคอมก็ได้คุณจะได้คอมทุกๆปีเลยเพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าเนี่ยปัจจุบันนี้นับวันจะสอบยากขึ้น แล้วก็ความรู้ก็ต้องติวเข้มมากขึ้นหนึ่งปีก็ต้องมีการอบรม เพื่อต่ออายุบัตรเพื่อให้คุณมีความรู้มากขึ้นในการสอบบัตรนายหน้าให้ศรีกรุงมันเป็นผู้ดูแล สมัครกับศรีกรุงโบรกเกอร์เรามีผู้ติวสอบให้ท่านทั่วประเทศเลยครับสามารถทำให้ผ่าน บัตรนายหน้าและมีอาชีพที่มั่นคงปลอดภัยและมีรายได้ตลอดตลอดชาติครับ ขอบคุณนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ